สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมที่ดิน
หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้
สวยๆที่ตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว
สำหรับที่ดินที่อยู่ด้านนี้นะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะแปลงละ 100 ตารางวาถึง
แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป
120 ตารางวานะคะ
จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน
มีด้วยกันทั้งหมด 7 แปลงนะคะ บรรยากาศด้านหลังแปลงนะคะ ก็เห็นวิวเขาสวยงามเลยนะคะ
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยื
ท่านที่สนใจนะคะที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลที่สะดวกสบายนะคะ
น อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันใกล้โรงเรียนและอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรือนจำกลางแห่งใหม่เพชรบุรีเลยนะคะ
ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็พอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยื
ท่านที่สนใจนะคะ มาชมที่ดินกับรุ่งได้
น อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
สอบถามลุงมาที่ 0639320999ได้นะคะ
ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ